ความประณีตคือมันไม่มีสิ่ง ที่ทำให้จิตฟุ้งซ่านสิ่งอาชีพนี้ ทีนี้ไข่ห้าฟองเกยตื้นหาดทรายใหญ่ สัตว์ห้าชนิดก็มาเที่ยวหาดทราย เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วสัตว์ชนิดเป็นเพื่อนเป็นมิตรกันไม่ไม่ได้ฆ่าไม่ได้แกล้งกันเพราะว่าถือศีลที่ทำคือเป็นเทพมาจุติ แล้ว มาเห็นไข่ใบใหญ่ ลูกเท่าบาทเริ่มเท่าลูกนิมิต เกิดความรักความสงสารด้วยบุพกรรมในอดีต ชาติปางก่อน ก็เลยเอาไข่ห้าฟองนั่นเอามารวมกันในในถ้ำมาถ้ำ แม่แม่พญาไก่เนี่ยกบพระเนี่ยมีหน้าที่กกกไข่ไข่มาห้าฟอง โกนาคมนะก็มีคอยหาน้ำ หาน้ำอะไรมาให้ไก่กิน กัสสปะก็หางวนดินงันในหาคาบ ไอ ผลไม้อะไรบ้างเอามาให้ นะ เต่าพญาเต่า ทั้งบกทั้งน้ำไปได้หมด <coughs> แล้วก็โคตโมเนี่ยพอ พอให้กุมารนั้นถึงกำหนดออกมาเป็นมนุษย์ กระเทาะเปียกมาเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์แล้วก็ แม่โคมีอะไรที่ให้นมอยู่ตรงนี้อยู่ในถ้ำหมดเลย แม่โคแปลงร่างอยู่ในถ้ำนี้ แล้วก็ราชสีห์ก็คือป้องกัน มีอำนาจคำรามเสียงอะไรเนี่ยไม่ให้สัตว์ร้ายไม่ให้มนุษย์ไม่อะไรมารบกวน ป้องกันเหตุเพศภัย มันมันโดยธรรมชาติจัดสรรเข้ามาทำหน้าที่เป็นแม่บุญธรรมแม่เลี้ยงแม่บุญธรรมนอพระเจ้าห้าพระองค์ ทีนี้วัฒนาการ แม่นมทั้งห้านั่นน่ะ มีหน้าที่ดูแลแบ่งหน้าที่กันแล้วพระกุมารทั้งห้าก็ได้กินนมได้อะไรได้เสื้อได้ผ้าพญาไก่อะไรก็ไปคาบเสื้อคาบผ้าอะไรที่ไหนมาเขาทิ้งอะไรก็เอามาช่วยซักธรรมชาตินั่นแหละ ทีนี้โตเรื่อยมาเรื่อยมานี่เป็นมนุษย์จำความได้ทีนี้ปู่ฤาษีอยู่ถ้ำใหญ่ ฤาษีมีอยู่ ในถ้ำใหญ่ปัจจุบันนี้ถ้ามีคนยานนี่มียานอย่างรู้นี่เห็นจะเห็นถ้ำใหญ่อาตมาอนุรักษ์อยู่ ถ้ำฉัตรมงกุฎพุทธเจ้าคือครบหมดเทพในนั้นนะ เป็นเทพทุกองค์ครบหมดเลยเป็นเป็นร่างเป็นหินหมดพโยงพญานาคพญาช้างสามเสียนอะไรมีหมดเลยครบหมดว่าพญาหงส์พญาไก่พญานี่ทั้งหมดเลย อันนี้ปู่ฤาษีก็รับไปเลี้ยงไปอุปการะไปสอน ด้านเพราะฤาษีแต่ก่อนนี้ ก่อนจะมาเป็นฤาษีก็คือเป็นเจ้าเมือง เจ้าเมืองที่ว่าอายุมากแล้วเกิดความ อยากจะสงบก็เอาบวชเป็นฤาษีเพราะยุคที่ไม่มีพุทธเจ้าอยู่นะเขาจะเอาบวชเป็นฤาษีเป็นตั้งสำนักอยู่หน้าถ้ำอยู่ริมแม่น้ำอะไรบริวารก็เข้าไปอยู่ไปเรียนรู้เหมือนเหมือนที่สาประโมกอ่ะ
ที่สาธารณ
อาจารย์สาประโมกนะก็คือเป็นพราหมณ์ฤาษีมีความรู้ด้านบ้านการเมืองการปกครองการบริหาร กุมารทั้งห้าก็ไป เรียนรู้เพราะว่าพญา แม่น้ำแม่นมก็เอาไปฝากไปเรียนรู้ นะครับเรื่องความเป็นมนุษย์ ก็สงสัยมีความสงสัยชาติพันธุ์ตนเองว่า พ่อแม่ บุญธรรมทั้งห้านะเป็นสัตว์เราเป็นมนุษย์ออกมาได้ยังไงมีความสงสัยฤาษี โตเรื่อยมาจนเป็นหนุ่มอายุสิบ สี่สิบห้าสิบหก ทีนี้ปู่ฤาษีก็สอนวิชาขี่ม้า ยิงธนูฟันธนู เล่นตีคีเล่นอะไรต่างๆเออเพื่อออกไป
เพื่อที่จะเป็นกษัตริย์ ปกครอง
ปกครองบ้านเมืองต่างๆแล้วก็เลยให้ม้าให้เรือล่องไป ตามแม่น้ำ ไปดู บ้านเมืองมนุษย์เขาอยู่ยังไง อีกอย่างก็ไปตามหาแม่ที่แท้จริงพ่อแม่ที่แท้จริงว่าจะมีไหมไปสืบสานดูตามสำนักตามที่สาประโมกอะไรต่างบ้านเมืองน้อยบางอย่างอยากไปเห็น ล่องไปถึงโน่น ไกล ตีตาคลีตาคลี เขาชนไก่ พระอินทร์ก็แปลงมาเป็นไก่ไปคานันขันต่อไปชนะหมด ไปที่ตีคลีเล่นขี่ม้าหรือตีคลีไปตาคลีชนะหมดอ่าเพราะว่าเก่ง ได้วิชาจากฤาษี พระอินทร์ก็มาช่วยด้วยอะไรด้วยก็เห็นมนุษย์เห็นความสงสัย มนุษย์ก็มีความโลภมีความโกรธความหลงอ่ามีพนันขันต่อแต่กุมารทั้งห้าก็ด้วยใช้ความยุติธรรมเนี่ยไม่ไม่โกงไม่พนันอะไรเห็นมนุษย์เห็นนิสัยของมนุษย์โลกมนุษย์ แล้ว ทีนี้วุ่นวายเกิดความเบื่อหน่ายก็ย้อนมา จะมาหาปู่ฤาษีแล้วก็มาแถวบ้านเมืองนี้ ไปไป ไปเป็นลูกจ้างเลี้ยงโคเลี้ยงควายเลี้ยงอะไร นายโคบาลอยากจะสัมผัสมนุษย์ยิ่งขึ้น วันหนึ่งก็ อยู่คนละตำบลหมู่บ้านต้อนโคมาที่หาดเซยหาดทรายที่เกาะแก่งที่ต้น ไข่มาเกยตื้น แล้ว มาพบกันพี่น้องห้าก็รู้จักกันแล้วพบว่าเราตามหาตามปู่ฤาษีอาจารย์ใหญ่ของเราได้ให้ไปหาไปศึกษาประวัติศาสตร์ไม่พบอะไรเราก็มาอธิษฐานว่า
พ่อแม่
เราตามหาชาติพันธุ์ของตัวเองมาจากไหนวันหนึ่งสิบห้าค่ำเดือนยี่เป็ง ถึงวันพระเย็นสว่างแล้วก็กองหาดทรายกองทรายใหญ่ มารวมกันนำดอกบัวดอกไม้อะไรมาปักอธิษฐานสมาทานศีลห้า ว่าข้าพเจ้านี้ชาติพันธุ์ของตนเองมาจากไหนเป็นมาอย่างไร จนถึงเที่ยงคืนก็มีเทพที่เป็นพกาพรหมที่เป็นพ่อแม่เป็นต้นเคยจุติมาถือศีลอยู่ที่ วนมาที่ดอยอโข พระบาทสุทธาวาสอยู่อยู่ด้านล่างพระบาทโผมาถือศีลก็ไปจุติเป็นเทพเป็นพระโกมเหมือนกัน ลงมาปรากฏร่างมาเล่าความหลังให้ฟังเบื้องต้นอย่างที่เราเบื้องต้น อ่าเราความชาติพันธุ์เป็นอย่างนี้แม่เป็นอย่างนี้นี้ก็จุดขอให้ลูก ทั้งห้าตั้งใจตั้งใจบำเพ็ญเพราะลูกเคยสั่งสมบุญบารมีมาแล้ว จำนวนหนึ่งแล้วสั่งสมบุญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ขอให้ตั้งสัจจะอัสมาทานอยู่ในศีลคุณงามความดี พอนึกถึงแม่ก็ให้บูชาประทีปตีนกาน้ำมันน้ำมันถั่วน้ำมันงาทำเป็น เป็นขันแบบดินขันเขาชุบโดยได้ทำเป็นตีนการูปร่างเป็นบูชาตาประเพณีทางเหนือก็มี เลยมา ประทูปตีนกาอันนั้น แล้วก็ เมื่อลูก ทั้งห้า พ่อแม่เนี่ยที่เป็นพระกาพรหมเนี่ยขอภาวนาตัว เมื่อลูกคนโตแต่ลูกก่อน ก็จะเอานำผ้าไตรมาถวาย แล้วก็ผ้าไตรและบาตร เอามาถวาย ถวายลูก ภาวนาเรียกว่า จนถึงองค์ที่หนึ่งที่สองที่สามสี่ที่ที่สี่นี่คือพระโคดม
พระพุทธโคดม
ของเราเนี่ยพระเจ้าโคดมเนี่ย พระกาพรหมก็มาเอาวัน ผ้าไตร กับบาตร อธิษฐานให้เป็นใบเดียว มาถวายใช่ไหมพอพอลูกตัดมวยผมก็รับไปไว้ที่ เดวดึง อ่าสวรรค์ชนวดึงเป็นนั้นจุรามณี ทีนี้ พระกุมารก็ เวียนว่ายตายเกิดสร้างบุญบารมีภพน้อยภพใหญ่บนอยู่บนไปมาทั่วทั่วโลกทั่วจักรวาล
เป็นทุกสัตว์
เป็นทุกสัตว์เป็นมาหมดแล้ว
เป็นทุกมนุษย์เป็นมนุษย์เป็นยักษ์เป็น
เป็นหมดเลยอ่า ถ้ายังไม่รับพยากรณ์นั่นก็เป็นมาหมดแล้วต่อเมื่อได้รับพยากรณ์แล้วถึงจะ
เป็นมนุษย์
แน่นอนอาจจะไม่เป็น
ไม่ได้ค่ะเราต้องเป็นมนุษย์
ตกต่ำ อาเป็นมนุษย์เป็นเทพเป็นมนุษย์ ทีนี้ พี่คนโต บำเพ็ญบารมีเต็มครบถ้วนแล้ว ฐาน ดอกบัวรำกันพี่คนโตก็จะได้มาตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า พ่อแม่บุญธรรมที่ เป็นกกุสันทะนะขอนามนะขอนามกรเนี่ยขอเอาชื่อแม่บุญธรรมเขาใส่ไปด้วย ขอให้เป็นกกุสันทะกกุสันโธ ก็มีเพราะตามตำนานล้านนา เจ้าเรียบโลกในพระไตรปิฎกก็มีอีกส่วนหนึ่งตามครูบาศรีวิชัยนี่ ตัวใหญ่พระวรกายใหญ่เพราะว่าสั่งสมบารมีเป็นวิริยะธิกะ ศรัทธาธิกะปัญญาธิกะ มีคนโตนี่วิริยะธิกะมันเป็นมามาก พระศรีอานกับวิริยะธิกะสุดท้ายจะมาปิดกับนี้ รูปร่างก็ประมาณ แปดสิบศอกก็มีอีกตำนานหนึ่งอีกตำนานก็หกสิบศอกอีกตำนานก็สามสิบศอกแต่พระเจ้าเรียบโลกนี่ก็แปดสิบศอกพระวรกายและรอยพระบาทถึงใหญ่ใหญ่ในยุคมีจริงไหม ก็หลวงปู่ไดโนเสาร์วัดป่าเวสกวัน ที่อีสานตอนที่ท่าน ตั้งครูปู่ปู่นุ่งผ้าขาวแล้วมี มีไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลี้ยง ก็เลย สงสัยว่าแสงมันพุ่งขึ้นในหลุมนั้นในบ่อนั้นในคนไปดูพบกระดูก เลยดังกระดูกที่ภาคอีสานทั้งหมดที่ดังจากจากหลวงปู่ ปู่ไดโนเสาร์ นะ ศิษย์หลวงปู่มั่นอ่ะหลวงปู่ไดโนเสาร์แล้ว รู้แล้วองค์แรกพระปู่สันโธนะมาตรัสรู้แล้ว อายุ ไว้ศาสนาสี่หมื่นปี สี่หมื่นปีโปรดโปรดก็หลายแสนหลายล้านโปรดสัตว์นะไว้ศาสนา สามหมื่นปีอายุสี่หมื่นปีมาตรัสรู้ ตรัสรู้แล้วก็โปรดสรรพสัตว์ก็ประทับรอย พระบาท พระบาทตรงนี้ คือถิ่นถิ่นมาตุภูมิของตนเองถิ่นกำเนิดตอนเป็นเป็นไข่ ตามวนมาประโปรดเจ้าบ้านเจ้าเมืองชาวล้วโบราณ มันมีหลักฐานอยู่ มีตามถ้ำต่างๆมีหลักฐานอ้างอิงมีแหล่ง